สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข่าวเกี่ยวกับแม่พังด้วนพร้อมลูกเวหามาอัปเดตสั้นๆนะครับ เราขึ้นเขาไปเฝ้าแม่ด้วน แต่ก็ไม่ออกมาทีมงานจึงลงจากเขาในเวลาเย็นๆ คล้อยหลังทีมงานเราไม่ถึงชั่วโมง แม่ด้วนก็ออกมาที่จุดเดิม คือโป่งที่แม่ด้วนมารอคอยแม่พังหางทอง ตามคลิปประกอบเป็นขณะที่แม่ด้วนมาต้อนรับแม่พังหางทองครับ เราพลาดคลิปไปอย่างน่าเสียดาย ได้คลิปเมื่อไหร่จะมานำเสนอท่านต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ